สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะมาให้ชมนะครับเหรียญนะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมหนึ่งลังมีสองพิมพ์นะครับว่าเนื้อที่การันตีในลังนะครับเป็นรูปแบบไหนนะครับมีเนื้อมีกี่รายการนะครับมีทั้งหมดสิบเก้ารายการนะครับสำหรับรายการลุ้นโชคเหรียญรุ่นนี้นะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมหนึ่งลังมีสองพิมพ์นะครับ ผมก็ได้ทำหมายเลขกำกับไว้ให้หมดแล้วนะครับมีทั้งหมดสิบเก้ารายการนะครับ ส่วนนะครับที่เป็นลุ้นยกลังเดี๋ยวผมอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เลยนะครับตัวอย่างนะครับที่ผมได้ทำหมายเลขกำกับแต่ละเนื้อนะครับแต่ละรายการทั้งหมดสิบเก้ารายการนะครับสังเกตดูตัวเลขด้วยนะครับตัวเลขนะครับจะอยู่ใต้ด้านใต้เหรียญนะครับมาดูรายการแรกนะครับรายการที่หนึ่งนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาเต็มองค์ใส่ลงไปในลังหนึ่งเหรียญรายการที่สองเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาครึ่งองค์ใส่ลงไปในลังหนึ่งเหรียญรายการที่สามเนื้อเงินลงยาราชาวดีเต็มองค์ใส่ลงไปในลังหนึ่งเหรียญรายการที่สี่เนื้อเงินลงยาพิเศษครึ่งองค์ใส่ลงไปในลังหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็รายการที่ห้านะครับเนื้อนวะโลหะลงยาลุ้นรับพิมพ์เต็มองค์ครึ่งองค์ใส่ลงไปในลังแค่หนึ่งเหรียญนั่นก็คือนะครับพิมพ์เต็มองค์กับครึ่งองค์นะครับต้องลุ้นนะครับว่าลังนั้นจะได้พิมพ์เต็มองค์หรือว่าครึ่งองค์ลงไปในลังนะครับใส่ลงไปแค่หนึ่งเหรียญต้องลุ้นเอานะครับรายการที่หกนะครับนี่เลยนะครับเนื้อที่น่าจะสวยที่สุดนะครับเนื้อแบล็คโรเดียมนะครับลุ้นรับพิมพ์เต็มองค์ครึ่งองค์นะครับใส่ลงไปในลังจำนวนหนึ่งเหรียญนะครับต้องดูด้วยนะครับว่าลังนั้นนะครับจะได้เต็มองค์หรือครึ่งองค์นะครับต้องลุ้นอีกทีนึงนะครับรายการที่เจ็ดเนื้อ สามเค นะครับเนื้อ สามเค ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับใส่ลงไปในลังนะครับสองเหรียญนะครับก็นั่นก็คือจะมีพิมพ์ละหนึ่งเหรียญนะครับรายการที่แปดนะครับเนื้อกระไหลทองลงยานะครับมีทั้งหมดสี่แบบนะครับลงยานะครับลงยาเสมาลงยาเขียวเสมาลงยาแดงแล้วก็ นะครับรูปไข่ลงยาแดงแล้วก็รูปไข่ลงยาเขียวนะครับรายการที่แปดนะครับมีทั้งหมดลงยาสี่แบบนะครับรายการที่เก้านะครับ ก็นี่เลยนะครับเนื้อกระไหลทองโบราณใส่ลงไปในลังจำนวนหกเหรียญนะครับนะครับต้องลุ้นนะครับว่าจะมีรายการไหนที่ซ้ำนะครับสำหรับรายการที่เก้านะครับนี่คือตัวอย่างมีทั้งหมดสี่แบบนะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็รายการที่สิบนะครับเนื้อกระไหลเงินลงยาใส่ลงไปในลังสี่เหรียญนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับลงยาตามหมายเลขสิบนะครับดูสังเกตดูนะครับมีทั้งหมดสี่เหรียญนะครับที่จะใส่ลงไปในลังรายการที่สิบเอ็ดนะครับก็เนื้อทองทิพย์ซาตินใส่ลงไปในลังสี่เหรียญนั่นก็คือใส่ไปพิมพ์ละหนึ่งเหรียญพิมพ์ละสองเหรียญนะครับขออภัยใส่ลงไปในลังพิมพ์ละสองเหรียญนะครับรายการที่สิบสองนะครับรายการที่สิบสองเนื้ออัมบาก้าลงยานะครับใส่ลงไปจำนวนสิบสองเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็จะมีรายการซ้ำนะครับที่ใส่ลงไปในจำนวนสิบสองเหรียญนะครับเพราะว่าลงยานะครับมีทั้งหมดเอ่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีทั้งหมดเจ็ด เจ็ดแบบนะครับแล้วก็ต้องลุ้นนะครับที่เหลือว่าจะเป็นรายการซ้ำนะครับว่าจะเป็นรายการไหนนะครับสำหรับรายการที่สิบสองนะครับใส่ลงไปในลังสิบสองเหรียญนะครับรายการที่สิบสามนะครับเนื้ออัมบาก้าหน้ากากทองที่ผิวรุ้งใส่ลงไปในลังแปดเหรียญนะครับนั่นคือพิมพ์ละสี่นั่นเองนะครับรายการที่สิบสี่นะครับเนื้อทองทิพย์หน้ากากทองแดงใส่ลงไปในลังแปดเหรียญนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใส่เหมือนกันนะครับใส่ไปพิมพ์ละสี่เหรียญนะครับ รายการที่สิบห้านะครับเนื้อทองทิพย์ลงยาใส่ลงไปในลังนะครับสิบหกเหรียญนะครับสิบหกเหรียญนะครับก็จะมีรายการที่ซ้ำกันนะครับเพราะว่าลงยามีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีเจ็ดแบบนะครับก็จะซ้ำกันนะครับลงไปในลังนะครับไม่รู้ว่าจะซ้ำรายการไหนนะครับสำหรับรายการที่สิบห้าใส่ลงไปในลังสิบหกเหรียญนะครับรายการที่สิบเอ่อรายการที่สิบหกนะครับ นี่ครับ เนื้อทองที่ผิวลุงลงยากีวรใส่ลงไปในลังสี่เหรียญนะครับนี่เลยจะมีพิมพ์ละสองเหรียญนะครับ ก็จะประมาณนี้ ต่อไปนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับเนื้อทองแดงลงยาใส่ลงไปในลังจำนวนสิบเหรียญนะครับนั่นคือทองแดงลงยานะครับก็จะมีนะครับลงยามีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมีทั้งหมดแปดแบบนะครับมีทั้งหมดแปดแบบก็จะใส่ลงไปในลังนะครับสิบเหรียญนั่นเองนะครับก็ต้องลุ้นซ้ำนะครับว่าจะมีซ้ำอยู่ประมาณสองแบบนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับเนื้อทองแดงหน้ากากทองทิพย์นะครับใส่ลงไปในลังแปดเหรียญนะครับก็จะมีพิมพ์ละสี่เหรียญนั่นเองรายการที่สิบเก้านะครับเนื้อปีกเครื่องบินหน้ากากทองทิพย์นะครับใส่ลงไปในลังแปดเหรียญนั่นก็คือใส่พิมพ์ละสี่เหรียญนะครับ ต่อไปนะครับรายการแถมยกลังนะครับลุ้นพิมพ์ลุ้นพิเศษนะครับมีทั้งหมดสี่แบบนะครับที่ให้ลุ้นนะครับสำหรับรายการแถมยกลังนะครับไม่รู้ว่าหนึ่งเอ่อหนึ่งลังเขาแถมมานะครับจะได้รายการไหนนะครับมีทั้งหมดสี่แบบนะครับต้องลุ้นนะครับว่าหนึ่งลังนะครับเราจะได้นะครับพิมพ์เสมานะครับแบบไหนนะครับมีทั้งหมดนะครับสี่แบบประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับรายการลุ้นโชคก็จะประมาณนี้นะครับ
ต่อไปนะครับก็เป็นใบรายการนะครับ ใบรายการนะครับในการการันตีในลังนะครับ ทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยสี่ องค์นะครับ รวมแถมยกลังนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ